สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับช่องแม่พังเย็นจิต Channel อีกแล้วนะคะแม่แม่คะ วันนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ วันนี้วัน วันจันทร์นะคะแม่แม่คะวันจันทร์วันที่ วันที่สิบ สิบสองนะคะสิบสองเนาะ เออวันนี้ฝนตกนะคะแม่แม่คะฝนตกก็เลยมาหลบฝนอยู่ที่บ้านน้องมินนี่นะคะ วันนี้มาหลบฝนบ้านน้องมินนี่นะคะ ตรงนู้นนู้นเลยแม่พังเย็นจิตน้องมินนี่แล้วก็น้องคำแพงนะคะ วันนี้ ฝนตกหนักนะคะแม่แม่ค่ะฝนตกหนักมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่หยุดตกนะคะ อันนี้พ่อแสนสุขนะคะนี่พ่อแสนสุขนะคะนู่นแม่โดะแม่โดะอยู่ฝั่งนู้นแม่โดะอยู่ตรงนู้น อ่า ดูนะคะดูเออ สองแม่ลูกนั้นทำอะไรกันก็ไม่รู้นะคะ <laughs> วันนี้เรามาหลบฝนอยู่ที่บ้านน้องมินนี่นะคะแม่แม่ค่ะฝนตกหนักเลยนะคะ น้องมินนี่เล่นดินแล้วนะคะ ตอนนี้ วันนี้แม่เย็นจิตของเราไม่เปียกนะคะ เพราะว่าฝนตกช่วงบ่ายโมงเนาะ ฝนตกช่วงบ่ายพอดีเลยนะคะ ก็ มาบ้านน้องมินนี่นะคะ มาหลบฝนอยู่ที่บ้านน้องมินนี่เลยนะคะ ในวันนี้ ดูนะคะแม่แม่คะฝนตกนะคะ แล้วก็เสียงฟ้าร้องด้วย ฟ้าก็ร้องฝนก็มืดครึมมาเลยนะจ๊ะตอนนี้ น้องคำแพงโยกเล่นอย่างสบายใจเฉิมเลย ฝนจะตกก็ตกไปก็หนูไม่เปียกอ่ะเออหนูหลบฝนหนูหลบฝนอยู่ที่บ้านน้องพี่ไอ้บ้านบ้านพี่มินนี่เนาะ วันนี้เราก็มาอยู่กันนะคะ อยู่กันทั้งหมดห้าเชือกเลยนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ นี่พ่อแสนสุข แม่โดแม่ของน้องมินนี่นะคะทางหนูกินกินกินหญ้าอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ ไปละ ไปละไปตอนแย่เขาอีกแล้วนะคะ เออ ฝนตกหนักเลยนะคะแม่แม่ค่ะฝนตกแล้วก็เสียงฟ้าร้องฟ้าแลบด้วยนะคะ ในวันนี้ พากันเล่นดินแล้วนะคะแม่แม่ค่ะตอนนี้พากันเล่นดินแล้ว ว้า ฝนก็ตกไปสี่วันนี้แม่เย็นจิตไม่เปียกนะคะ แต่ตอนเย็นตอนกลางคืนไม่แน่นอนนะคะ <laughs> ตอนตอนเย็นตอนกลางคืนไม่แน่นอนว่าจะเปียกหรือเปล่าฝนจะมาหรือเปล่า โดน้องมินนี่นะคะ ไม่รู้เขาเล่นดินไปด้วยนะคะ ตอนนี้ หันหลังให้ หันตูดให้แม่แม่เย็นจิตแล้วนะคะ ตอนนี้ อ่าแม่เย็นจิตก็หันหันตูดหนีเหมือนกันนะคะ หันหน้าหนีเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ น้องมินนี่บังบังแม่แม่เย็นจิตของเราหมดเลยนะคะ อ่า <laughs> ไอ้ป้าอ้วนอยู่ของเราอยู่ข้างหลังน้องมินนี่นะคะ ฝนตกแบบนี้มีที่หลบฝนแล้วนะ วันนี้มีที่หลบฝนแล้วนะ เรามาหลบอยู่ที่บ้านน้องมินนี่นะ เออ อ่ะ ตอนนี้น้องคำแพงก็โยกรอโยกแล้วนะคะ อ่าเต้นรอแล้ว <laughs> นู่นแม่เย็นจิตของเราอยู่ฝั่งนู้นเลยนะคะ อยู่ข้างหลังน้องมินนี่เลยนะคะ เราไปหาเราไปถ่ายใกล้ๆไม่ได้นะคะแม่แม่คะเนื่องจากว่าฝนตกเนาะ เออแม่เย็นจิตของเราก็หันหน้าไปทางนู้นตลอดเลย เสียงฟ้าร้องนะฟ้าร้องฟ้าแลบนะคะแม่แม่คะ แม่ควานปิดเครื่องแล้วก็เอ่อปิดโหมดเครื่องบินไว้นะคะ แล้วก็ทำเป็นอ่าอัดคลิปนะคะ ถ้าไม่ทำแบบนี้เราไม่กล้านะคะ เออเออเออ ฝนแบบนี้นะคะ เราเดินข้ามไปอีกฝั่งไม่ได้นะคะ เพราะฝนตกหนักเลยนะคะ เราถ่ายได้เพียงแค่เท่านี้ <laughs> น้องมินนี่ก็จะไม่ออกไม่ออกจากแม่เย็นจิตเลยนะคะ จะอยู่ด้วยกันตลอดเลยนะคะ อันนี้พ่อแสนสุขทำอะไรเนาะ ว้า โยกว้าโยก โยกโยกโยก มาดู แม่เย็นจิตกันต่อ แม่เย็นจิตหันหน้ามาแล้วนะคะ เอเอฝนยังไม่หยุดตกเลยนะคะแม่แม่คะวันนี้ วันนี้เรามาหลบฝนอยู่ที่บ้านน้องมิ้นนี่เนาะ นี่โยกรอโยกโยกโยกเขาชอบโยกแบบนี้นะคะเขาเป็นช้างที่อารมณ์ดีมากๆเลยนะคะแม่แม่คะ
พี่พอไปไหนอ่ะ
ก็ ก็สำหรับวันนี้นะคะแม่แม่คะอย่าลืมเข้าแวะมาให้เป็นกำลังใจให้กับแม่พังเย็นจิตของเราด้วยนะคะ ฝากแม่แม่ติดตามด้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะแม่แม่จ๋าแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ